สวัสดีครับ Vlog วันนี้เรามาเปิดกล่อง สอง ลูกเล่น สอง หน้าตา ลำโพงตัวเล็กๆ ไซส์เล็ก แต่พลังเสียงไม่เล็กจากทาง Creative ในรุ่น Pebble Pro กันนะ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้รีวิวหรือนำเสนอไปแล้ว สอง ครั้ง สอง คราสำหรับลำโพงสเตอริโอลำโพง สองจุดศูนย์ ตัวเล็กๆ แบบนี้จากทาง Creative ครั้งแรกก็เป็น Pebble วี ทู จากนั้นก็เป็น Pebble V ทรี ก็คือเวอร์ชันสาม รอบนี้เป็นเวอร์ชั่น Pro มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรใหม่ๆมาให้คอเกม คอเพลง หรือคอหนังได้เลือกใช้งานกันบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมันกันนะครับ เริ่มต้นเรามาดูกล่องกันก่อนดีกว่า นี่ตัวกล่องก็ยังคงอารมณ์เดิมสำหรับลำโพงในตระกูล Pebble ตัวลำโพงยังคงมีไซส์มีขนาดเท่าเดิม หน้ากล่องบอกอะไรกับเราบ้าง นี่ความเปลี่ยนแปลงแรกเลย RGB Ring อย่างที่สองก็คือมีการอัปเกรดเวอร์ชั่นของ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม การเชื่อมต่อยังคงมีให้เลือกแบบสายก็คือ ยู เอส บี ซี รวมทั้ง เอ ยู เอ็กซ์ in และที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของ Clear Dialog หรือเทคโนโลยี Smart CommKit นั่นเอง เรื่องของเทคโนโลยี Smart CommKit สามารถย้อนกลับไปชมการรีวิวจาก Creative Play สี่ ตามลิงก์ใน Description ได้ ส่วนตรงนี้เรามาเปิดกล่องสองหน้าตาของมันกันก่อนดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนที่อยู่ข้างๆ อันนี้เป็น วี สาม เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันแบบชัดๆเลยว่าระหว่าง Pro ที่มาใหม่ตรงนี้ค่าตัว สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มั้ง อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมสำหรับค่าตัว ใช่นะครับ ค่าตัว สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับร้าน Creative Official Store ใน Shopee หรือว่า Lazada ราคาก็เท่ากัน ในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้าง จริงๆข้างกล่องก็มีบอก แต่เอาให้ดูกันชัดๆแบบนี้ดีกว่า บันเดิล มีคู่มือ นี่ อาจจะไม่ต้องหยิบออกมาก็ได้ Pebble Pro แล้วก็มีลำโพง สอง ตัว ขนาดจะเท่าเดิมไหม กับกำลังขับที่เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรับประกันนะครับ โอเค เราเก็บกล่องวางด้านหลังก่อน จากนั้นตัวลำโพง ตัว speaker สเปอร์กิ๊ก นี่ตัวสาย อ่ะ เดี๋ยว pause ก่อนนิดนึงดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา โอเค รื้อออกมาเป็นที่เรียบร้อย ภายในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีสาย ซี ทู ซี มาให้ หนึ่ง เส้น สาย เอ ทู ซี หนึ่ง เส้น แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร อีก หนึ่ง เส้น ตัวสายเชื่อมต่อระหว่างลำโพงซ้ายขวามีขนาดที่ใหญ่ขึ้น อ้วนขึ้น ไม่รู้ว่าเฉพาะฉนวนหรือเปล่า รวมทั้งความยาวที่มากกว่า วี ที วี สาม อ่ะ พูดเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ ตรงนี้ วี สาม อันนี้ Pro ซึ่งถ้าหากว่าดูจากขนาดจะยังคงเท่าเดิม ดอกลำโพงหรือ driver ยังคงเท่าเดิมขนาด สองจุดสองห้า นิ้วแบบ Full Range แต่ทาง Creative บอกว่าสำหรับเวอร์ชั่น Pro มีการ Re-engineer ก็คือออกแบบใหม่ทั้งหมด รวมทั้งตัว Passive Bass ด้านหลังที่รอบนี้ทาง Creative เรียกมันว่า Flex Bass Flex Bass แทนที่จะพูดว่าเป็น Passive Bass ส่วนความแตกต่างชัดๆนะครับที่เพิ่มขึ้นของเวอร์ชัน Pro นอกจากเรื่องของ RGB ที่บริเวณด้านล่าง จะมีวงแหวนสำหรับแสงสี RGB ส่องออกมา ส่วนที่นี่ก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุม RGB กด หนึ่ง ครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมดของสีที่มีมาให้ในตัว สาม โหมดด้วยกัน และถ้าเกิดว่าต้องการปรับแบบ manual กดแช่ สอง วิ แล้วที่นี่จะสว่างขึ้นแล้วก็หมุนเลือกโหมดแสงสีนะครับ เป็นสีต่างๆได้ด้วยตนเองเช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้ก็เป็น ปุ่มสำหรับ pair ตัว บลูทูธนั่นเอง และคราวนี้ตัว volume เปลี่ยนไปเป็นในแบบดิจิตอลที่หมุนได้ไม่สิ้นสุด แตกต่างไปจาก วี ทู ที่จะเป็นในลักษณะของแป๊กแล้วก็หมุนแล้วสุดนะครับ ไม่ได้เป็นดิจิตอล อันนี้มี แอล อี ดี บอกสถานะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไปชัดเจนก็คือมีพอร์ตเชื่อมต่อเพิ่มเติมในส่วนของ Headset ซึ่งตรงนี้คุณสามารถเอาหูฟังหรือ Headset ที่ตนเองมีอยู่แล้วมาเชื่อมต่อเพื่อใช้งานในส่วนของไมโครโฟน หรือ สำหรับหูฟังที่เป็นแจ็คสี่ชั้น ที อาร์ อาร์ เอส ก็คือช่องรูป Headset ตรงนี้รองรับทั้งหูฟังและไมโครโฟนในช่องเดียวสำหรับหูฟังที่เป็นแจ็คสี่ชั้น ส่วนอันนี้สำหรับไมโครโฟนแยกในแบบ ที อาร์ เอส ก็คือแจ็คสามชั้นนะครับ และตรงนี้เองคือสิ่งที่ ช่วยในเรื่องของการสนทนาผ่านเทคโนโลยี Smart CommKit หรือว่า Clear Dialog ตามที่ทาง Creative ระบุเอาไว้ และอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างหรือ มีการปรับปรุงเพิ่มเติมก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Type C สำหรับตัว วี สาม จะมี แจ็ค มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ in สามจุดห้า ส่วนตัว ไฟเลี้ยงหรือว่าสาย ยู เอส บี ซี ไม่สามารถถอดได้ แต่พอเป็นตัวนี้คุณสามารถถอดสายได้ในกรณีที่ไม่ต้องการใช้ ไม่ได้สิ ยังไงมันก็ต้องเสียบนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำโพง ยู เอส บี ที่มาทั้งสัญญาณเสียงและไฟเลี้ยง หรือถ้าจะใช้บลูทูธยังไงแล้วก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงผ่าน ยู เอส บี ซี แต่มันมี option ออกมาก็คืออันนึงจะเป็น ยู เอส บี ซี พี โอ ก็คือในส่วนของ power อย่างเดียว ไม่มีการส่งสัญญาณดิจิตอลเพื่อถอดรหัสผ่าน แดก และแอมในตัว ส่วนถ้าเกิดว่าต้องการต่อเป็นลำโพง ยู เอส บี เส้นเดียวก็คือไฟเลี้ยงและสัญญาณก็จะต้องต่อที่ช่องนี้ที่เขียนว่า ยู เอส บี ซี ส่วนถ้าเกิดช่องนี้ในกรณีที่ต้องการจ่ายไฟเลี้ยงเพิ่มเติม มันยังมีอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงทำแยกออกมา ส่วนอันนี้ก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับสัญญาณเสียงแบบ Analog Input จะต่อจาก Sound Card หรือสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อื่นๆ ก็ตามแต่นะครับ กำลังขับสูงสุดของ Pebble Pro ตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกัน สอง step ก็คือหากว่าใช้ในแบบไฟเลี้ยงเส้นเดียวจากคอมพิวเตอร์จากโน้ตบุ๊กหรืออะไรก็ตาม กำลังขับของมัน สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือว่า ยี่สิบ วัตต์ peak แต่ถ้าหากว่าคุณต่อไฟเลี้ยงเพิ่ม และใช้อะแดปเตอร์ที่รองรับ พี ดี Power Delivery เกินกว่า สามสิบ วัตต์ ตัวนี้จะสามารถมีพลังเสียงเพิ่มขึ้นไปจนถึง สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือว่า peak มากถึง หกสิบ วัตต์ นั่นเองนะครับ และนอกจากที่ผมให้ชมตรงนี้ นอกจากหน้าตาที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร โดยเฉพาะในส่วนของแอมที่มีการออกแบบใหม่ เพราะอะไร เพราะว่ากำลังขับเพิ่มขึ้น เรามาดูรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเจ้า Pebble Pro ที่อยู่ตรงหน้าผม อย่างแรกพูดไปแล้วเรื่อง Light Up Your Setup ก็คือมีเรื่องของแสงสีคราวนี้ถูกใจผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของ RGB อย่างแน่นอน แล้วก็ Leap in Performance ตามที่บอกนะครับ มีการเพิ่มกำลังขับให้สูงขึ้นจาก วี สาม จากเดิมได้แค่ แปด วัตต์ สิบหก วัตต์ peak ตัวนี้กลายเป็น สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือว่า ยี่สิบ วัตต์ peak แต่ถ้าหากคุณต่อไฟเลี้ยงแยกต่างหากผ่านอะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี Power Delivery แล้วสามารถจ่ายพลังงานได้เกินกว่า สามสิบ วัตต์ จะทำให้เจ้า Pebble Pro ตัวนี้มีกำลังขับสูงถึง สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือกว่า หกสิบ วัตต์ peak นั่นเอง และสำหรับตัว Power Delivery หรือตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้จะต้องซื้อแยกเอง ทาง Creative ไม่ได้bundle มาให้นะครับ ในส่วนของการเพิ่มพลังเบสผ่าน Passive ตามที่บอกไปว่ารอบนี้เรียก Bass Flex Technology ก็อารมณ์เดิมแหละ มาช่วยเพิ่มกำลังของเสียงเบสให้มันลงลึกได้กว่าเดิม และรูป เรื่องของการออกแบบรูปลักษณ์ของมันก็ยังคงออกมาในลักษณะของเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศากับพื้นโต๊ะ ช่วยให้ทิศทางของเสียงวิ่งตรงเข้าหูของเราโดยตรงนั่นเองโดยที่ไม่ต้องหาอะไรมาหนุนนะครับ เพิ่มความชัดเจนเกี่ยวกับรายละเอียดของเสียง แล้วก็เรื่องของการสื่อสารผ่านเทคโนโลยี Smart Com Kit ซึ่ง Smart Com Kit บอกไว้แล้วว่าสามารถเข้าไปดูรีวิวทดสอบตัว Smart Com Kit แบบเต็มๆได้จากลิงก์ใน Description ซึ่งรอบนี้เท่ากับว่าตัว Pebble Pro คุณจะมีซอฟต์แวร์ให้ได้จัดการนะครับผ่านตัว Creative App นั่นเอง อันนี้ให้ชมไปแล้วเมื่อตะกี้ว่ามีเพิ่มเข้ามาคุณสามารถเสียบหูฟังเสียบ headset ได้ทั้งแบบแจ็คสี่ชั้น แล้วก็แจ็คสามชั้นในแบบที่มันแยกสายกันนั่นเองนะครับ ความยาวสายระหว่างตัวลำโพง หนึ่งจุดแปด เมตร ความแตกต่างนะครับที่เกิดขึ้นจาก Pebble ทั้งหมด ซึ่งผมเคยรีวิวตัว Pebble V ทู Pebble V ทรี ก็สามารถเข้าไปดูอารมณ์เสียง ฟังอารมณ์เสียงจากลิงก์ใน Description ได้ รอบนี้ตัว Pro ยังคงเป็นลำโพงแบบ สองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นตัวเดียวที่มีแสงสี เรื่องของการเชื่อมต่อเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยให้ชมไปแล้ว ส่วน Bluetooth ก็อัปเกรดจาก ห้าจุดศูนย์ มาเป็น ห้าจุดสาม กำลังขับเพิ่มขึ้นจากเดิม แปด วัตต์กลายเป็น สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ลืมให้ชมไปก็คือตัว วี ทู ในส่วนของการเลือกโหมด gain จะมี manual แล้วก็จะเป็น High Gain และ Auto Gain แต่พอเป็น V V สาม V สี่ ไม่ใช่ V สี่ สิ Pro พอเป็น Pro จะไม่มีสวิตช์จะกลายเป็น Auto Gain นะครับ ตัวสเปคถัดมา Clear Dialog ตัวนี้ก็มี Clear Dialog นะแต่ไม่มี Bass Flex ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีแหละนะครับ แต่ตอนนั้นเรียกว่า Active อ่า Passive Bass เฉยๆ นี่เห็นไหม ก็มีอยู่นะครับ แต่รู้อ่านี่ รู้สึกได้ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนไป อันนี้จะแข็งแข็งกว่า หรือเพราะว่ามันยังไม่เคยเปิดหรือเปล่า อาจจะต้องนวดสักพักก่อน แต่อันนี้มันนิ่มกว่า ซึ่งก็อาจจะมีความแตกต่างกันทางกายภาพตั้งแต่ต้นก็ได้ หรือหลังจากนั้นเมื่อเปิดแล้วอาจจะพอมันโดนนวดไปสักพักอาจจะนิ่มกว่าเดิมก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ รอบนี้สำหรับตัว Pebble Pro แหมจะเรียก วี สี่ อยู่ตลอดเลย พอเปลี่ยนชื่อมาเป็น Pro ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ สำหรับเรื่องของอารมณ์เสียงมันจะเป็นอย่างไรบ้าง มันจะยังคงโปร่งฟังสบาย รายละเอียดครบถ้วนเหมือนกับที่เคยฟังมาก่อนหน้า อย่างเช่น V สาม ที่อยู่ตรงหน้าผมหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาฟังกันเต็มๆในบทรีวิวนะครับ ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเอา V สาม มาเปรียบเทียบชัวร์ๆไม่ต้องห่วง รวมทั้งเรื่องของลูกเล่นที่มีเพิ่มขึ้นมากมาย เรามาลองกันว่ามันทำอะไรได้ขนาดไหน เดี๋ยวจะหาอะแดปเตอร์นะครับที่สามารถจ่ายพลังงานได้เกินกว่า สามสิบ วัตต์มาลองด้วย จะได้รู้ว่าเมื่อกำลังขับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส หรือว่า peak หกสิบ วัตต์ ความดังของเสียงมันจะแตกต่างกันมากขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยเมื่อกำลังขับเพิ่มขึ้นก็คือคนที่เปิดเสียงดังๆ มันจะช่วยให้เสียงมันไม่แตกหรือว่า distortion ที่เกิดขึ้นไม่มากจนทำให้เสียงแตกนั่นเองนะครับ แล้วมีอะไรอีกบ้าง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ก็ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่มองหาลำโพง สองจุดศูนย์ เล็กๆ วางบนโต๊ะไม่ต้องการให้รกพื้นที่ หรืออาจจะแบบอยากจะย้ายที่ง่ายๆ จากโต๊ะนี้ไปโต๊ะนู้นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แต่อย่างหนึ่งที่บางท่านอาจจะแบบว่า มองมองแล้วคิดคิดเนี่ย มันก็ลำโพงกระป๋องตัวหนึ่ง อันนี้ต้องคิดใหม่นะครับ ลองย้อนกลับไปฟัง V สาม ดูก่อนก็ได้ แล้วไอ้คำว่าลำโพงกระป๋องมันจะหายไปจากหัวของท่านอย่างแน่นอน ส่วนตัวโปรจะคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าตัว สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังไปด้วยกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะเบิร์นทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ งั้นขอบคุณทาง Creative ที่สนับสนุน ZoLKoRn ออนไลน์มาโดยตลอดรวมทั้งขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งจะผ่านเข้ามาก็ฝากติดตามผลงาน Subscribe YouTube Follow Facebook Follow Twitch ที วี วันนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผม ไปครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.